เพื่อนๆพี่วินซื้อ อะไรนะไก่อบชานอ้อยมานะ ที่มันเป็นที่ว่าขายในตามตู้อะที่แต่ว่านี่มันพี่วินซื้อมาจากในห้างอะที่เขาเอาไปอบอะไก่อบชานอ้อยเดี๋ยวพี่วินซื้อมาพี่วินจะมาผัดกะเพราราดข้าวกินนะเพื่อนๆพี่วินว่ามันน่าจะอร่อยอยู่อะ อะน้ำมันร้อนแล้วเพื่อน ยกครกเลยพี่วิน เนี่ยเห็นไหม บ้านๆเลยพี่วินเห็นไหม กินให้หมดยกเว้นครกแมวลงไปด้วยนะเพื่อน พี่วินเปิดไฟอ่อนไว้นั่นเพื่อนถ้าไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้นะกระทะพี่วินไม่ค่อยดีด้วยเตาแก๊สเตาแก๊สเพราะมันครึ่งแรงข้างเดียว เปิดอ่อนหน่อย นี่ครับเพื่อนไก่อบช้างอ้อยนะป๊าบ พี่วินว่ามันน่าจะอร่อยดีนะเพื่อนๆ ก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะครับก็ลองดูแต่คิดว่ามันน่าจะอร่อยอยู่แหละ <coughs> โอ้ฉุน ใส่น้ำปลานิดหน่อยนะเพราะว่าอันนี้มันน่าจะเค็มอยู่แล้ว ใส่น้ำมันหอยลงไป ป๊าบน้ำตาลทรายแดงตัดลงไปเพื่อน ตามด้วยชูรส จริงๆมันต้องเอาอบนะเพื่อนไม่อบก็ทอดอร่อยนะครับ แต่พี่วินก็เคยกินแต่อบไม่เคยกินเอามาผัดกะเพราสักที แต่พี่วินว่าน่าจะอร่อยอยู่แหละ เนื้อหน้าอกไก่ เขาเรียกว่าหน้าอกไก่อบชานอ้อยนะพี่วินถ้าพี่วินอ่านผิดขอโทษด้วยแล้วกัน เดี๋ยวนี้ กะเพราพี่วินก็ไม่ค่อยมีนะเพื่อน หายากมากหน้านี้กะเพรา นี่พี่วินเคี่ยวนิดนึง น้ำเขาออกแล้วนะ เสร็จแล้วเพื่อน นี่กับข้าวง่ายๆกับข้าวบ้านๆพี่วิน เหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมก็ ทำง่ายขึ้นทุกวันนะครับอร่อยขึ้นทุกวัน อร่อยมากเกินก็ไม่ดีนะครับเพื่อนๆไม่ดีตรงไหนใช่ไหมพออร่อยมากกินมากก็น้ำหนักขึ้น <laughs> เห็นไหมมาทานกับพี่วินนะครับผัดกะเพราอกชั้นไก่อบชั้นอ้อยนะครับ